มันภูมิใจไทยมาผมก็จะไปอ่ะ แล้วพิสูจน์กันดูแล้วกันผมว่าพี่น้องชาวมุสลิมไม่เอา ผมมั่นใจ เพราะไอ้เรื่องกัญชาเสรีทำให้ภูมิใจไทยมันเสียคะแนน มันคิดจะเอา ยาเสพติดเนี่ยมามอมเมา ผมคิดว่ามันคิดผิดอย่างมหันต์และเรื่องนี้มีเบื้องหลังมีขบวนการเอาคุณไม่ได้ดูข่าวเหรอแม่งเอากองทัพมดขนมาจากลาว มันขนมาจากลาวเดี๋ยวนี้ขนมาเป็นกระสอบกระสอบกองทัพมดขนข้ามแม่น้ำโขงมาแล้วเอามาขาย ที่ฝั่งไทย ผมถามว่าอย่างนี้แล้วที่อ้างว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเศรษฐกิจหาอะไรมันปลูกกันได้ 5-6 ต้นไอ้หา มึงเศรษฐกิจอะไรมันหลอก
เรามองว่าภูมิใจไทยจะเสียรังวัดคะแนนเยอะไหม
มันต้องเสียแล้วก็ต้องเสียเยอะก็ดูหน้าหัวหน้าพรรคมันดิ หน้ามันหมองๆอยู่เนี่ย คือเสียมากที่สุดก็คือเรื่องกัญชาเพราะเรื่องนี้กระทบต่อสังคมต่อเยาวชนต่อครอบครัวต่อพี่น้องชุมชน ไม่งั้นนะผมจะมาเหรอ ถูกไหม ผมมา เพื่อให้เห็น สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี ไอ้จำละเอาของมาแจกด้วยนะ เอาของกูมาแจกหมด สวัสดี อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีอัสสลามุอะลัยกุมนำสันติสุขมาให้ นำสันติสุขมาให้พี่น้องชาวมุสลิมผมชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ พี่น้องชาวมุสลิม ที่รัก สันติสุขจงเกิดแต่ท่าน ผมมาต่อต้านรณรงค์กัญชาเสรี ผมไม่มีวาระแอบแฝงท่านรักใครชอบใครพรรคไหนเลือกไป ผมไม่ได้ต่อต้าน จะเลือกไอ้ไพรก็เลือกไป อ้าวผมรู้จัก ไอ้ไพรพัฒโนลูกเป็นน้องผมเองเป็นรุ่นน้องผมที่ธรรมศาสตร์แต่ไอ้เรื่องนี้ผมบอกน้องรัก เรื่องกัญชาเนี่ย ใครๆมันเห็นด้วยกับผมอยู่แล้ว เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นยาเสพติดในวันก่อนอยู่ในบัญชียาเสพติดอยู่ๆไอ้หนูมันก็เอามา แล้วมาบอกว่ากัญชาการแพทย์ แพทย์พ่อมึงอะ แล้วมันขายกัน ในกรุงเทพในภูเก็ตมันขายกระทั่งในซุ้มกาแฟ แล้วไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะเอารับผมไว้หน่อยครับรับผมไว้เลยครับ รับผมไว้ เอามาถ่ายรูปมาเลยมีเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวลูก